ความรู้สึกวันนี้
ก่อนอื่น ตื่นเต้นมาก เมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีคือตื่นเต้นจนแบบอุ๊ย แบบควบคุมลมหายใจไม่ได้อะตื่นเต้นมากครับ
เออ
แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้โอกาสนะครับเป็นศิลปินคนแรกในค่าย Me Mind Y Music ครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Me Mind Y Music นะครับผมที่ได้ให้โอกาสเนาะก็มีความสุขมากครับ แล้วก็เพลงนี้เราเขาเรียกว่าไงอ่ะเราได้มีส่วนร่วมในการทำเพลงนี้ด้วยได้มีส่วนร่วมในการแต่งด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเช่นกัน
showcase เมื่อกี้ก็จัดเต็มเหมือนกันมาหลายแนวเลยเพลงที่โชว์เมื่อกี้
ใช่ครับจริงๆ showcase เมื่อกี้เราได้โชว์ในเพลงที่เราปล่อยไปแล้วเนาะแต่ว่าณตอนนั้นเรายังไม่ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวครับผมก็จะมียองวันทีแล้วก็เพลงจีนอีก
เออ
3 เพลง ที่ปล่อยไปแล้วก็ตอนนี้ก็สามารถไปหาฟังกันได้ครับผมได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ
เหมือนว่าที่โชว์เมื่อกี้มันก็มาฉายแววความเป็นศิลปินของบอสขึ้นมาได้ชัดเจนขึ้น
ใช่เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้ร้องแบบเมดเล่อย่างนี้กับแบรนด์ด้วย
แบรนด์ด้วยใช่ร้องสดด้วย
ใช่ครับ ใช่
เป็นไงฮะต้องเตรียมตัวเตรียม ขนาดไหน
ก็จริงๆเราในเรื่องของการเตรียมตัวครับ ก็ได้มีการซ้อมกับทางแบรนด์อะไรเงี้ยแต่ว่าคือเหมือนแบบพอเราซ้อมไป ประมาณแบบแป๊บเดียวเราก็รู้สึกว่าเอ้ยร้องได้แล้วอะไรเงี้ยก็มาคิดภาพในการ entertain ต่อว่าเอ๊ะเราจะ entertain ยังไง เราจะทำยังไงให้แบบทุกคนสนุกไปกับเราอะไรเงี้ยก็จะเป็น
แต่ภาพก็บอสก็ชัดขึ้นนอกจากเป็นศิลปินเป็นนักแสดงแล้วนี่ภาพศิลปินก็ชัดขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยความรู้สึกเราเป็นไงบ้างหลายคนมองภาพบอสเป็นอย่างนั้นแล้วตอนนี้
ขอบคุณครับ อ๋อจริงๆคือก่อนอื่นเนาะก่อนผมบอกเลยว่าความฝันของผมนะครับอยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปินอยู่แล้วด้วย แล้วก็วันนี้เหมือนเราได้สานฝัน ตัวเองด้วยได้เป็นศิลปิน ได้มีเพลงเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยก็หลังจากนี้เส้นทางการเป็นศิลปินของผมจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแต่ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้ดีขึ้นในทุกๆวันเลยครับ
งั้นเรามาลงลึกในซิงเกิลแรกของบอสกัน
ครับ
Shoot เลย ซิงเกิลนี้เป็นไงครับบอสกับในความรู้สึกของตัวเองว่าทำไมมันมีหลายซิงเกิลที่ให้เลือกมาพี่บอสบนเวทีแต่ดันเลือกเพลงนี้มาว่าเป็นเพลงเดบิวต์เพลงแรก
ใช่ ครับผมด้วยตัวเพลงด้วยครับด้วยตัวเนื้อเพลงที่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าตัวเพลงเนี่ยย่อยง่าย แล้วก็เนื้อเพลงที่แต่งออกมาอะไรเงี้ยได้เอาคำว่า shoot เลยอ่ะที่ เพื่อนผมหรือรุ่นพี่ผมเนี่ยใช้จริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะแบบตรงใจหรือว่า touch ใจใครหลายๆคนอะไรเงี้ยครับก็เลยหยิบเพลงนี้มาเป็นเดบิวต์เป็นซิงเกิลเดบิวต์ครับ
เห็นพูดบนเวทีบอกมีส่วนในการช่วยแต่งเพลงนี้ด้วย
ใช่จริงๆเพลงนี้ผมเขียนแล้วก็ทำ demo ส่งให้พี่ลุก โปรดิวเซอร์ของเรานะครับผมคือผมอัด เขียนแล้วก็อัดแล้วก็ส่งไปพี่ลุกผมว่าเพลงเนี้ยเฮ้ย มันเจ๋งดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทางพี่ลุกเขาก็แบบเหมือน produce เนาะarrange ให้มันมีความแบบ T-pop ให้มีดิสโก้ป๊อปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังสนุกอะไรเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออเพลงเรามันก็แบบมันก็สนุกขึ้นไปอีกจากที่แบบ demo เราก็ทำไว้แบบสนุกอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เรา grooming กับโปรดิวเซอร์ยังไงถึงออกมาเป็นดิสโก้ป๊อปได้
อันจริงๆคืออันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นไอเดียของผมกับทางพี่ลุกเนาะคือผมมาทำ demo ออกมาจริงๆมันไม่ใช่ดิสโก้ มันเป็นป๊อปน่ารักน่ารักทั่วไป แต่ว่าเหมือนพอพี่ลุกฟังแล้วเขารู้สึกว่าอยากจะให้มันแบบมันมีความแบบโยกๆเนาะเหมือนแบบว่าเขาก็รู้จักเราเขามองเห็นแบบความเต้นความโยกความทะเล้นของเราอะไรเงี้ยเขาเลยอยากแบบเสนอผลงานที่มันแบบที่มันแตกต่างออกไปให้ทุกคนได้ชมอะไรใช่
แต่เพลงนี้ใส่ความเป็นตัวบอสเข้าไปเยอะมาก
จริงๆทั้งร้องเมโลดี้ทั้งแรปแล้วก็ ทั้งร้องทั้งแรปเองด้วยอ่ะก็ สุดๆเหมือนกันครับเพลงนี้ตอนแต่งก็รู้สึกว่าภูมิใจตัวเองเหมือนกันอยากขอบคุณตัวเองที่แบบที่ตั้งใจมากๆ
ท่อนที่ยากที่สุดสำหรับบอสสำหรับเพลงนี้
ท่อนที่ยากที่สุดใช่ไหมผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นท่อนฮุกนี่แหละ เพราะว่า ตัวเพลงที่เรา แต่งแล้วก็อัดออกมาอะไรเงี้ยคือค่อนข้างที่จะท่อนมันติดกันมากๆจนเราแบบแบ่งลมหายใจไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะเพราะในทางเทคนิคเราทำเพลงเหมือนทุกวันเนี้ย
อ่า
เพลงมันจะแทรกกันอยู่แล้วในการอัดแยก track อะไรเงี้ยครับผมแต่ก็พอ รวมกับ band แล้วมันก็ไม่ได้ขาดไม่ได้หายอะไรเลยครับทุกอย่างก็เติมเต็มให้เพลงนี้มันสมบูรณ์ที่สุด
ทำไมต้องใส่ความเป็นแรปเข้าไปหน่อยหนึ่ง
คือผมรู้สึกว่าเหมือนแบบยุคสมัยนี้นะด้วยส่วนตัวของเราเราก็ชอบเพลงแรปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยพอมันมีความแบบใส่เนื้อแรปเข้าไปมันก็จะมีความแบบลูกเล่นในเพลงมากขึ้นจากที่แบบว่าเอ้ยเมโลดี้ร้องตามได้แล้วยังมีแรปให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเป็นความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยถ้าฟัง beat ของเพลงดีๆเนี่ยจะมีความแบบ T-pop แล้วก็มีแบบจังหวะแบบดาวอะไรอย่างงี้ด้วยแบบดีมากผมแบบชอบมากเลยใช่
ใช้เวลานานไหมสำหรับการอัดเพลงนี้บอส
อัดเพลงนี้ตอนนั้นใช้เวลาประมาณอยู่ในห้องอัดประมาณ3ชั่วโมงครับผมใช่คือเราเหมือนแบบเรา ได้เตรียมตัวเราได้วางแผนกันแล้วเนาะว่ากว่าที่เราจะไปห้องอัดอ่ะเราต้องเตรียมให้พร้อมว่าเราจะเติมท่อนไหนบ้างอะไรเงี้ยในเพลงเราได้ทำการบ้านกันแบบหนักพอสมควรครับอยากให้เพลงมันออกมาสมบูรณ์ที่สุดจริงๆ
พูดถึง part MV กันบ้าง
ครับ
เพลงแล้วมีเพลงแล้วต้องมี MV เพลงนี้ยังไงฮะ
ก็ MV เพลงนี้ใช่ไหมครับก็ มีส่วนร่วมเหมือนกันคือเราเป็นคนที่เราชอบฟังเพลงแล้วก็ไม่ชอบดู
อ่า
MV แต่ว่าถ้าเราจะดู MV เราก็จะดูแบบที่มันเล่าเรื่องแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบว่าเอ้ยดูแล้วแบบเฮ้ย เฮฮาแบบดูแล้วขำไปกับมันอะไรเงี้ยผมชอบอย่างงี้ก็เลยได้มาเป็นบุคคล3คน
อ่า
นะก็เป็นคน3คนครับ ไปเป็นเพื่อนกันไปขอพรกับเทวรูป
ได้
ซึ่งผม ก็เล่นเป็นเทวรูปที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องสองเส้นใช่ให้ทุกคนได้ชมกันครับผมก็สนุกมากคือส่วนตัวอยากได้แบบนี้อยู่แล้วเพราะมันแบบมันคงจะเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตจริงด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าถ้าเรามองดีๆอ่ะความรักมันก็แบบมันก็ไม่ได้ผิดเสมอไปเลยแค่เข้าใจมันก็
สีสันในมีค่อนข้างสดใสมาก
ครับผมก็
ทำไมเลือกธีมแบบสดใสอะไรครับเพลงนี้พี่บอส
จริงๆก็ใน part ของ MV ในธีมเนี้ยก็ พี่ๆโปรดิวเซอร์เงี้ยพี่ๆทีมงานทุกคนเขาก็ถามแหละตอนแรกเราก็โยนโจทย์ไปว่าเราอยากจะได้แบบนี้แต่พอมาเหมือนพี่ๆเขาก็มาแบบมันเคาะๆให้มันแบบให้มันออกเป็นรูปธรรมรูปที่แบบ perfect ที่สุดอะไรเงี้ยเขาถามเราว่าชอบอยากได้สีอะไรในธีมเพลงนี้แล้วแบบเฮ้ย Shoot เลยมันเป็นเพลงที่แบบน่ารักน่ารักเพลงหวานๆแบบ ไปไหนก็ฟังได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นชมพูแต่ชมพูกับอะไรก็เป็นชมพูกับฟ้าม่วงกับฟ้าอะไรเงี้ยครับชมพูม่วงฟ้าสีโทนประมาณนี้ครับ
นั่งเอง MV ล่ะ
ก็
ครับ
จริงๆอันนี้คือได้มีการแบบประชุมกันกับทางพี่เมย์กับทางทีมเนี่ยครับว่า อยากได้ใครมาเป็น MV อะไรเงี้ยคือเราอยากจะทำแบบ เพลงนี้ออกมาให้แบบว่าเฮ้ย ฟังได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเราหรือว่าแฟนคลับเพลงเขาก็สามารถเข้ามาฟังได้อะไรเงี้ยเราไม่อยากที่จะแบบว่าเอ๊ะขายความเป็นแบบ นักแสดงมากไปเพราะว่าตอนนี้บทบาทของเราเป็นศิลปินเราก็อยากจะแบบเข้าถึงในกลุ่มต่างๆด้วย
เพลงชื่อว่าชูดเลย
ชุดเลยครับ
ปกติชีวิตบอสเคยชูดใครบ้างไหมฮะ
ก็ชุดใครบ้างไหมเหรอครับ
หรือว่าถูกใครชูดบ้าง
จริงๆก็ ตอนนี้ก็โดนชูดอยู่ครับผมกล้องเต็มเลยครับผมใช่
เหมือนแฟนคลับทุกคนพยายามชูดบอสอยู่ตอนนี้
ก็ใช่ตอนนี้นี่ทุกคนก็ถือกล้องขึ้นมาก็ชูดเลยแล้วนะครับผมอย่างวันนั้นไปถ่าย สมมติว่าแบบเบรกต้องถ่าย8โมงเอ้า8โมง1นาที2นาทีเฮ้ยยังไม่ได้ชูดเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือคนก็เอามาเล่นคำกันอะไรเงี้ยแล้วผมคิดว่าคำนี้มันน่าจะตรงกับใครหลายๆคนจริงๆแหละลองดูลองฟังดูนะครับผมถ้าไม่ชอบไม่ว่ากันแต่อยากให้ลองฟังจริงๆนะครับเพราะว่าเพลงนี้ตั้งใจมากๆครับ
มันมี challenge ใน TikTok ด้วยที่เราให้เล่นได้เลยกันได้
ใช่มี challenge ด้วยครับก็จริงๆ challenge เราเนี่ยปล่อยไปก่อนแล้วเนาะก็สักประมาณเป็นอาทิตย์แล้วเนาะก็อยากให้ทุกคนได้เล่นได้เต้นกันนะครับแล้ววันนี้เพลงเต็มเราปล่อยแล้วก็อยากจะฝากด้วยครับกับ challenge ชุดเลยครับ
วันนี้ปล่อยวันแรกคาดหวังกับซิงเกิลนี้มากน้อยขนาดไหน
จริงๆก็ถามว่าคาดหวังไหมเราตั้งใจมากๆอ่ะคือถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังแต่ไม่อยากจะผิดหวังครับคือเราตั้งใจทำให้มัน ออกมาเต็มที่ที่สุดสมบูรณ์ที่สุดทำให้มันแบบ คือเราในความตั้งใจของเราอยากทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละครับก็เลยอยากจะฝากด้วยนะครับผมเนี่ยแหละอย่างที่บอกฝากด้วยนะครับ ฟังไม่ชอบไม่ว่ากันแต่อยากให้ฟังจริงๆครับใช
เมื่อ่กี้เลยบนเวทีคร่าวๆเลยว่าอาจจะมีเป็นอัลบั้มเลยมีซิงเกิลที่2ที่3ตามมาอะไรอย่างเงี้ยความพร้อมกับเราขนาดไหนเตรียมไปถึงไหนแล้ว
ก็จริงๆปีนี้เนี่ยได้ มีเพลงปล่อยออกมาให้ฟังแน่นอนครับ ก็จะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆครับ
สุดท้ายบอสจะทำ EP อัลบั้มไหมลูก
คิดว่าตอนนี้นะใน plan นะครับที่เราคุยกันกับทางทีมเนี่ยมีครับแต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามทาง MeMindY Music นะครับ
ก่อนจะฝากซิงเกิลกันต้นมาค่ะท่อนฮุกพร้อม challenge ตอนนี้เลยค่ะ
มา <coughs>
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวทุกคนต้องเต้นด้วยนะคะ <laughs> หยอกหยอกผมพูดเล่นครับ มา one two อยากบอกกับเพื่อนคนนี้ผมชูดเลย อยากบอกกับเธอว่าตอนนี้ต้องชูดเลยชูดเลยเสียการทุกทีที่เธอมองมาต้องหลบสายตาเคลื่อนไม่ไหวหัวใจมันไม่ยอมอยากบอกกับมาว่าคนนี้ผมชูดเลย จะทำให้ใจของผมนี้มันชูดเลยชูดเลย
เย
เสียงหายอะ
้
เมื่อกี้เสียงหายไปท่อนหนึ่งเขินเลย
ช่วยเลยจากว่าใช้กำลังฝากเลยค่ะลูก
ครับผมครับผมฝากด้วยนะครับก็เพลงชุดเลยครับผม Music MV นะครับก็ปล่อยแล้วนะครับ สามารถรับชมกันได้นะครับที่ Me My Y Music ครับผมแล้วก็เพลงชุดเลยเนี่ยก็สามารถฟังได้แล้วนะครับทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับ แล้วก็ยังมีchallenge ใน TikTok อีกด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับกับชุดเลย challenge ครับ